สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนเรื่องสระอะไปแล้ว วันนี้เราจะมาทบทวนอีกครั้ง โดยครูอ้อมมีภารกิจให้นักเรียนทำดังนี้ค่ะ ภารกิจวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนอัดคลิปฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอะ มาให้คุณครูอ้อม ดังตัวอย่างค่ะ อักษรกลาง กออะกะ จออะจะ ดออะดะ ตออะตะ บออะบะ ปออะปะ ออะอะ อักษรสูง ขออะขะ ชออะฉะ ถออะถะ ผออะผะ ฝออะฝะ หออะหะ สออะสะ อักษรต่ำ ทออะทะ ชออะชะ คออะคะ พออะพะ นออะนะ ยออะยะ ลออะละ งออะงะ ฟออะฟะ รออะระ ซออะสะ มออะมะ วออะวะ ฮออะฮะ ให้นักเรียนฝึกคลิปดังตัวอย่างที่นักเรียนได้ดูไปนะคะ ส่งมาให้ครูอ้อมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ